ในเมื่อลูกค้าต้องการไข่ผำอบแห้งด่วนนะคะ ก็เลยต้องเร่ง ให้ลูกค้านะคะ วิธีอบของเราก็ใช้อุณหภูมิอยู่ที่ หกสิบ ค่ะ อุณหภูมิ หกสิบ นะคะ ใช้เวลาอยู่ที่ หก ชั่วโมงค่ะ ความหนานะคะก็อยู่ที่ประมาณนี้นะคะ เวลาเราเกลี่ยนะคะ เราก็จะพยายามเกลี่ยให้สม่ำเสมอ การอบแห้งของเรานะคะ ช่วยทุกคนได้เยอะเลยค่ะ กรณีที่เรามีน้องไก่ผำเยอะๆนะคะ ไม่สามารถที่จะพาไปทำอย่างอื่นได้ หรือว่าแช่ตู้เย็นไว้นานนะคะ เปลี่ยนสภาพน้องไข่ผำเป็นไข่ผำอบแห้งก็จะดีค่ะ จะซูมให้ทุกคนดูนะคะว่าไข่ผำของเราสวยมากเลยค่ะ เม็ดสวยนะคะ สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ ก่อนอบนะคะ เราก็จะผึ่งลมไว้สักระยะหนึ่งค่ะ สักพักหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อให้ น้ำระเหยออกค่ะ สีก็จะสวยมากเลยนะคะ ให้ทุกคนดูเลยนะคะว่าสีของน้องไข่ผำสวยจริงๆเลยค่ะ สีก็จะสม่ำเสมอทั้งหมดเลยนะคะ จำนวนตรงนี้ที่เราอบอยู่นะคะ อยู่ที่ประมาณสองกิโลค่ะ ชั่งน้ำหนักได้เมื่อกี้สองกิโลสองขีดค่ะ เราก็จะลงมืออบกันนะคะ